วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่ในช่องของ Maa Milk Chan Maa Milk channel อีกเช่นเคยค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มากับเมนูเมี่ยงปลาทูค่ะ ทุกคนเป็นเมนูประจำบ้านของมิวอ่ะคือแบบกินกันบ่อยมาก ก็จะมีผักคอสนะคะ ทุกคน คือเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเมมเต็มก็เลยไปนั่งลบรูปลบอะไรมา มีอันนี้นะคะ ทุกคนผักคอสมีผักสลัดแล้วก็ผักชีมีปลาทูนะคะ แล้วก็อันนี้แบบแผลของการทอดปลาทูอ่ะทุกคนแดงทุกรอบไม่เคยมีรอบไหนไม่แดงเริ่มเลย โอ้โห น้องมิวมันกินรอไปแล้วทุกคนระหว่างที่แบบว่าเออมิวนั่งทำกล้องมาแกะปลาทูแม่กลองทุกคนปลาทูดังเหรอแม่กลองอ่ะ
อืม
ทำไมต้องเป็นปลาทูแม่กลองด้วยอะแล้วถ้าปลาทูอื่นเค็มแต่ตัวเล็กวะตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันยังไงอะแม่
อืม
ขนมจีนนะคะทุกคน
แล้วแต่คนชอบอ่ะ
เราจะเอาปลาใส่ขนมจีน ตัวเล็กตัวใหญ่อะนะ นี
แม่แม่กลองดังอาหารทะเล
่ ก็นี่นะคะ
ไม่ปลาทูอะดัง
ไอ้พวกใส่เยอะเผื่อเผ็ด
อันเนี้ยทุกคนแม่มิวจะเอาแบบว่าเอาหัวปลาทูอะที่เราทอดเสร็จแล้วเงี้ยเอามามาแบบว่าปั่นรวมกับน้ำจิ้ม วันนี้พริกกี่เม็ดแม่
มันเป็นคำที่หกแล้ว
ชนกัน
ไม่นับ ไม่นับแต่เผ็ด เผ็ดปะ
อืม
พอดี
อืม
ใส่หัวปลาทูสามตัว
อืม
พริกประมาณสิบห้าสิบหกเม็ดอะ
ไม่เผ็ดนะ
พริกขี้หนูอะพริกสีฟ้า
ปลาทูไปเลยค่ะเนื้อเน้น
เผ็ดรสใช่ไหม
ๆมันลดความเผ็ดลงไปเยอะเลย
อืม น้ำตาลไง
อืม คือถ้าถามว่ามันเผ็ดไหมมันก็เหมือนเผ็ดๆอยู่นะแต่คือน้ำน้ำพริกอะทุกคน
มันมันมันไม่ได้เผ็ดจ๋าเนาะ
อืม แต่ด้วยความที่มันคือน้ำพริกไง
มันเผ็ดซอฟๆอะ
อืม ดีมาก แล้วก็ขนมจีน เป็นเมนูแบบว่าเขาเรียกเมนูคลีนได้ปะ เหมือนจะลดน้ำหนักอยู่นะ
ลดน้ำหนักสิถ้ากลัวอ้วนกินอย่างเงี้ยก่อนนอน
ปลาทูทอดเนี่ยเป็นตัว ไปอย่างนี้ทุกคน อือหือ
ว่ะ ไม่เอา อืม แซ่บไหม
อืม
ไข่มันอร่อย
อร่อยมาก ชอบอ่ะ
น่ารัก
อืม ไม่ได้กินปลาทูหมดไปแล้วตัวหนึ่งอืมเราซื้อปลาทูกันมาทั้งหมดกี่เข่งนะสามเข่ง
สี่
สี่เข่ง ปลาทูแพงมากที่เนี่ย
สามเข่งหกสิบ
อืมเข่งละสองตัว
อืม
สามเข่งหกสิบอืม นี่นะ ตอนนี้นะคะทุกคนช่องเรามีการพัฒนาเกิดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามดู อี พี ต่อไปได้เลยทุกคน เรามีการพัฒนาขึ้นมาหนึ่งระดับ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาแบบว่าดูแบบหลงเข้ามาอย่างเงี้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะทุกคน
까꿍
อืม
เนี่ยผักเนี่ยอร่อย
อร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
อันนี้มันจะออกขมๆนิดนึงสลัด
ใช่ มันกินง่ายไม่ขม
หนูชอบสลัด
น้องบิวชอบสลัดเหรอคะ
มันกินเก่งนะ
อันเนี้ยไม่ไม่ขมกรอบด้วยเนี่ย
แต่เมื่อก่อนอะแต่บิวเก่งนะ บิวเป็นเด็กที่กินผักได้อะ ถ้าตัดภาพมาที่มิวเมื่อก่อนนะทุกคน คือเอาขนมจีนใส่อุ้งมืออะ
อืมเก็บผักมา
แล้วก็เอาปลาทูอะ ใส่ข้างบนแล้วก็ใช้น้ำจิ้มราดทุกคน กินแค่นั้นเลย ไม่มีผัก
ใคร
หนู มันอร่อยจริงๆนะผักคอสเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นเลยอะ
เมี่ยงปลาทูมันอยู่ที่น้ำจิ้มนะ
ทุกอย่างอยู่ที่น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก็อยู่ที่น้ำจิ้ม อร่อยอ่ะ
สงสารพี่เนวนะอยู่คนเดียว
ชน
แป๊บนึงนะรอก่อนจะชนใช่ไหม จะชนรอก่อน ชน อืม อืม ทำไมหน้าเธอดำงั้นอ่ะ
จบเลย มือดำ
อืมดำเนาะ
까꿍
แต่การกินเมี่ยงปลาทูอ่ะเป็นการกินที่แบบประหยัดเวลาสุดแล้วนะ กินได้แค่ประมาณสิบคำก็คืออิ่มไปแล้วอ่ะ
ผักชีกินเยอะๆมีประโยชน์ มีประโยชน์ยังไง อ้าว กินเถอะนาผักผักใบเขียวก็กินไปเถอะไม่ใช่มันมีประโยชน์ยังไง ดีก็แล้วกันไม่รู้
까꿍
เป็นไงบ้างบิวไปเรียนมา
สนุก
เปิดเทอมมากี่วันละ
ไปสี่วันแล้วเนาะ สี่วันห้าวันนี่ไง
ห้า
เออสี่วัน
ห้าวันห้าวันวันนี้
วันจันทร์ไม่ได้ไป
อืมเธอไปวันอังคาร
เรียนเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
น้องบิวเป็นนักเรียนในยุคโควิดนี่รู้สึกยังไงบ้าง สนุกไหมได้เล่นกับเพื่อนไหมใส่ใส่มุงใส่แมสเล่นกับเพื่อนเหรอ
อืมแล้วก็แล้วก็โรงเรียนเวเป็นคนฝรั่งเขาก็ชอบเล่นกระเป๋ายิงฉุบกับน้องบิว
แล้วแล้วน้องบิวคุยกับเขารู้เรื่องไหม
เขาพูดภาษาไทย
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็พูดภาษาไทยแต่ว่าตอนที่เขาพูดภาษาไทยเหมือนตอนกำลังฝึกพูดพูดยังไม่ค่อยเหมือนคนไทย
เขาพูดชัดไหมภาษาไทย
พูดชัดอยู่แต่ว่ายังไม่แต่ว่ายังไม่พูดเหมือนคนไทย
เอางี้ว่ะน้องบิวกับเขาใครพูดชัดกว่ากัน เพราะเธอพูดไม่ชัดมาก ระหว่างเธอกับเพื่อนเธอใครพูดชัดกว่ากัน โอ้โหฝรั่งพูดชัดกว่า
กักกุง ให้ฟังเขาเรื่องอยู่
อืม แม่ปลาทูนี่มันกินได้ทั้งหัวเลยปะ
กินได้หมดเลย
อ๋อ
แม่กินเป็นปะ
เนี่ย
อืมชอบกินกาบา
อืม แต่ก่อนชอบกินตาปลามากทุกคนจะแบบนั่งแงะตาปลากินเล่นอะ แต่โตมาไม่ค่อยชอบแล้วมันยังไงไม่รู้อะ
พี่นิวอ่ะ กินในหัวตาปลานะตาโป
อืม
ไปดูทีหัวโบไปเลย
อืม
<laughs>
จริง
ตาโบอ่ะ
ตาโบทุกครั้งเวลาอยู่กับพี่นิวนะพี่มิวไม่เคยได้เห็นตาปลาเลย
พี่มิวไม่เคยได้กินกาปลาเลยใช่ไหม
อร่อยตรงไหนอ่ะ
มันมันมันเนาะ จริงๆมันจะมันมันเหมือนตาปลามีไขมันอะ
พี่มิวไม่เคยกินแต่ปลาพี่นิวแย่งไปหมดเลยใช่ไหม
อืม แม่แม่ว่าถ้าสมมติว่าพี่นิวกลับมา แล้วหนูแบบว่าจะถ่ายคลิปเนี้ย ถ้าพี่นิวกลับมาแล้วหนูจะถ่ายคลิปแม่ว่าเป็นไปได้ปะให้พี่นิวจะนั่งอยู่ข้างๆหนูถ่ายคลิปอะ ใช่เป็นคนเขินกล้องอย่างนั้นเนาะไม่เห็นเหมือนน้องบิวเลย
การนั่งบิวถ่ายติ๊กต็อก
น้องบิวเป็นดาว TikTok ใช่ปะ
เนี่ย
น้องบิวกำลังฝึกเป็นดาว TikTok อยู่
มีคนติดตามเยอะไหม
ไม่ได้ไปดู
น้องบิวกับแม่ยังไม่เข้าใจทุกคนว่าใน TikTok อ่ะคนติดตามหรือเราไปติดตามเขาอะมันคือยังไงแล้วคือแม่กับน้องบิวก็จะเข้าใจว่าใน TikTok เขามีคนติดตามอยู่ สองพัน กว่าคน ที่จริงแล้วเขาไปติดตามคนอื่น สองพัน กว่าคนแต่คนติดตามเขาจริงๆมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคน สามสิบเนี่ยแหละทุกคน แต่เขาก็มั่นใจกันอยู่สองคนนั่นแหละว่าเนี่ยแม่มีผู้ติดตามตั้ง สองพัน เลยนะใน TikTok
กักกุง
พี่มิวแอบดูกล้องวงจร เปิดวอลเลย กระโปรงอ่ะ นั่งก็ไม่เรียบร้อย
ปกติทุกวันพ่อจะไปรับมันแล้วก็มาอยู่กับมิวที่แบบว่าร้านที่ตลาดใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ย วันเนี้ย พ่อรับน้องบิวแล้วก็กลับมาอยู่บ้านกันเลย ทีนี้มิวก็เลยคิดถึงมันก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู มันนั่งอาซาอยู่หน้าเนี่ยทุกคน นั่งกินไม่ทันวันสบายใจเลย แต่มันเข้มข้นมากเลยนะดูดิทุกคนแบบน้ำจิ้มเข้มข้นคักแหละ อืม
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะใส่นี่ ถั่วลิสงที่เป็นไอ้ถั่วตัดอ่ะ
อืมเขาต้องใส่ถั่วตัด ด้วยจะอร่อย
ไม่ได้ซื้อมา
ขนมจีนก็จะหมดเลย
มันจะหอมใช่ไหม
อืมคนแต่ช่องเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคนจะเห็นภาพที่สวยกว่านี้ จริงๆ
กักกุง
เราจะพัฒนาทุกๆอย่าง ใครที่แบบว่าอยากแบบเออติชมอะไรใดๆอย่างเงี้ยทุกคนบอกกันมาได้เลย
เดี๋ยวกันนะชุดชน
ใครมีน้องสาวแล้วมันวุ่นวายเหมือนไอ้ตัวนี้ไหม
เป็นวันแรกที่ขนมจีนหมดตะกร้าเนาะ เมื่อวานก็เหลือทิ้งวันก่อนอ่ะ
ก็ทำมันเป็นกระต่ายแล้วกัน
เป็นเจจี้เหรอ
<laughs> ใช่
ที่บ้านเลี้ยงหนูยักษ์ไว้ทุกคนหนูกัดบี้ ตัวมันใหญ่มากน้ำหนักมันประมาณสองโลสามโลอะตอนเนี้ยจริงๆนะทุกคน การกินข้าวกับเขาเรียกว่าอะไรกับมืออร่อยกว่ากินข้าวกับช้อนเยอะ
น้องเบลก็ชอบกินข้าวกับมือ
นี่ฉันถามเธอเหรอ
ข้าว ข้าวเหนียวกับไข่เจียวน้องบิวก็
อ่ะ
กับ
ชอบ
น้องเบลเนี่ย
ข้าวเหนียวกับไข่เจียว
ข้าวเหนียวกับไข่เจียวน้องบิวก็ชอบกินกับมือ
นึกถึงปลาแล้วแบบตอนที่หนูไปทัวร์ที่กรุงเทพอะกินปลาทุกมื้ออะตั้งแต่ไปเย็นกลับอะ ปลากระพงทอดปลานึ่งแกงปลาอะไรก็ไม่รู้อะ
ว่าไง เขาสั่งป่ะ
ทุกร้านอาหารมีปลาให้หมดเลยอะ
เนาะ
หรือว่านักศึกษาโง่จนแบบต้องกินปลาบำรุงเยอะๆ
มันถูกป่ะป่า
อืมก็ไม่ถูกนะปลาตัวใหญ่มาก
เนาะ
และอร่อยมากสดมากด้วย ติดน้องบิวมากเลยอะกลับมาอยู่บ้านอะทุกคนติดน้องทุกรอบเลย เริ่มจะไม่ติดมันละ เริ่มเริ่มละเริ่มละเริ่มจะรำคาญละเวลาหนูไม่อยู่มันก็ติดแม่อย่างเงี้ยเหรอมันก็เล่นกับแม่อย่างเงี้ย
อืม อย่างเงี้ยแหละ
แต่พอหนูอยู่ก็มาเล่นกับหนูแทน ไม่เล่นกับแม่
เฮ้ยแมงเม่า
ฮะ
แมงเม่า
ฮะ
แมงเม่า
แมงเม่าเออแมงเม่า
แมงว่าวแมงว่าวก็งงสายพันธุ์อะไรวะ เราจะพยายามตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบว่าจริงๆอะมิวตั้งใจว่าจะตัดคลิปให้ทุกคนแบบว่าอาทิตย์ละแบบว่าสามคลิปนะแต่คือแบบมันไม่มีเวลาจริงๆอะ
อ่ะ
ลองคำหนึ่ง
แล้วทำไงจับข้าวอย่างนี้เหรอชนเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่นเลย
อาเบล
อ่ะชนชน เหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่นอะเนาะที่เขาทำเงี้ยแต่มันเป็นข้าวไทยอะเนาะ อ่ะ สุดท้ายแล้วชน อะไรติดฟันพี่มิวก็ไม่รู้อะ
แล้วจะได้กินแบบไก่ย่างเลยไหม
อ่า ชน อืม
เพราะว่า
มันเป็นยังไงนะบิว
แซ่บบอกินกินเมี่ยงปลาทูกับข้าวเนี่ย
ไม่เหมือนเลย อืมอืมไม่ใช่
อร่อยไหม
บาย
มันเป็นยังไงรสชาติ
มันสมควรที่จะไปล้างมือแล้วใช้ช้อนกับส้อมอ่ะ
ได้เหรอ
แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็เปลี่ยนจากจากน้ำพริกอันเนี้ยเป็นน้ำพริกกะปิ
ไม่เหมาะไม่เหมาะเลย
ไม่ก็
ไม่อร่อย
มันเหมือนใส่เหมือนใส่เสื้อไม่ใส่กางเกงอ่ะ
ต้องเรียกว่าอะไร เมี่ยงข้าวเนี่ย เมี่ยงปลาทูห่อข้าว
อย่าฝืน
มีชื่อใหม่
อย่าไปเปลี่ยนมัน นั่นแหละทุกคนก็คลิปนี้นะคะ หมดอย่างรวดเร็วหมดแบบว่าหมดเร็วมาก หมดแบบเร็วสุดๆเลยคลิปเนี้ยค่ะทุกคนคลิปนี้ก็แบบว่าน่าจะลากันไปแค่นี้แหละทุกคนทุกอย่างมันหมดไปอย่างเร็วมาก ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย